ได้ไหมไหวไหม สงสาร ชีวิตชีวิต ไหวไหมเนี่ยมี ไม่ไม่เดี๋ยวเอา
สวัสดีค่ะ เรากลับเข้ามาชมเบื้องหน้าเบื้องหลังช่วงเวลาพิเศษพิเศษ Special Mission กันอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นงานกิจกรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ โอ้แม่เจ้า <laughs> สวยมาก บรรยากาศการเริ่มเตรียมงานนะคะ ก็ทยอยกันเดินทางมากันเรื่อยๆค่ะ
ข้างหลัง พี่บิวข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง เบื้องหลังนิดหน่อยค่ะ เบื้องหลังนิดหน่อยนะคะ เบื้องหลังนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งทยอยมากันเองเนาะ
วันลอยกระทงก็ต้องมีกระทงอะนะ อุปกรณ์วัตถุดิบก็หาได้จากสิ่งที่มีรอบๆตัวตามสะดวกกันไปค่ะ
เข้าสู่งานลอยกระทงอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะคะสำหรับคนไทยมีใครได้ตามข่าวประกวดนางงามไหมคะ ได้ได้บอกอ่าจริงๆจริงๆเมื่อจะต้องเข้าประกวดด้วยต้องเข้าประกวดด้วย แต่ว่าบังเอิญติดงานลอยกระทงก็เลยไม่ได้เข้าประกวด Miss Universe ปี สองพันแปดร้อยแปดพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะ
ไม่ใช่พี่แมวผิดงานมันไม่ใช่นางสาวไทยมันลอยกระทง
ขอขอโบกมือก่อนอำลาตำแหน่งก่อนนะคะ
ค่ะอำลาตำแหน่งแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ไม่กลับจริงเหรอ
ขอบคุณบ๊ายบาย
อยากอยู่อยากเล่น
น้อยนพมาศเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ด้วย
ใครอีกไหม
มีใครอีกที่เข้าประกวดปีแล้วเราก็ด้วย เราก็จะ
ไม่ถ้าสมมติว่าปีนี้ประกวดตัวเองอะมีแค่หนึ่งสองสาม
งานในวันนี้ได้เด็กๆน้องๆลูกหลานชาวไทยชาวฝรั่งเศสเราเองเนี่ยนะคะ จากโรงเรียนรวมใจไทยค่ะ โดยอาจารย์ผ่องพันธ์เลอคองนะคะ รวมถึงผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่น้องๆด้วย
คุณแม่ที่หนึ่งเลยคุณแม่อยู่ไหนเอ่ย
อ่าคุณแม่อยู่ไหนคะตบมืออีกรอบค่ะ En France, vous pouvez l'applaudir s'il vous plaît.
สวัสดีค่ะท่านประธานสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และเมื่อถึงเวลาอันควรนะคะ ท่านประธานชมรมสตรีไทย คุณปณิธานตะบูเรลของเราค่ะ ก็ได้สวัสดีต้อนรับผู้มาร่วมงาน แล้วก็กล่าวเปิดงานลอยกระทงในฝรั่งเศสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ รู้สึกภูมิใจนะคะ มันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจังหวะแล้วก็โอกาสที่ได้สวมใส่ชุดไทยสวยๆ ในเทศกาลกิจกรรมงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยในแต่ละครั้งนะคะ เราก็มารวมตัวกันอย่างครึกครื้นสนุกสนานนะคะ มาเก็บภาพถ่ายที่สวยงามเป็นที่ระลึกกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปตั้งขบวนแห่ร้องเพลง รำวงกันเล็กน้อย เพื่อพากันเดินเข้าสู่งานประกวดกระทง หนูน้อยนพมาศหรืออะไรต่างๆ นานามากมายเลย
ไปถ่ายตรงนู้นนะ เดินเรียงไปถ่ายตรงนู้นไปถ่ายตรงที่ทางเข้า
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
จริงๆมีเพลงภาษาฝรั่งเศสด้วย
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ขอบคุณมากค่ะ Bravo Bravo à vous tous.
ตอนนี้เป็นตะคริว
ร้องเพลงและรำวงลอยกระทงที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
เป็นกระทงที่สร้างสรรค์มากเลยนะคะ เพราะว่าต่างประเทศมันหาแบบ
Un spectacle pour marquer également.
ในงานก็มีการแสดงนาฏศิลป์รำไทยนะคะ มาให้ชมกันด้วยโดยคณะนางรำของครูแหม่มวิมลรักษ์นะคะ ที่อยู่ก็ติดต่อรายละเอียดลงแนบไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว การแสดงรำโดยน้องเจสของเราเป็นการรำอวยพรที่งดงามมากต้องขออนุญาตตัดเสียงเพลงที่ใช้รำจริงออกนะคะ เกรงว่าจะติดเรื่องลิขสิทธิ์เอาที่สบายใจกันดีกว่าเนาะก็ขอบคุณน้องเจสมากๆนะคะ
บุญเกิด
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
แล้วก็การแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงซึ่งจาก
งานนี้นะคะนางรำก็ไม่ได้มีคนเดียวนะ ยังมีน้องๆเด็กๆนักเรียนจากโรงเรียนรวมใจไทยค่ะ มาร่วมกันแสดงความสามารถการรำไทยกันอีกหลายคนบ้างรำบ้างร้อง
ใช้เวลาฝึกฝึกซ้อมทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์ Voilà เพื่อเปิดก่อนว่า Voilà on est là on est là aujourd'hui และ
จากนั้นค่ะก็ได้เชิญอาจารย์ผ่องพันธ์เลอคองของเรานะคะ ขึ้นมากล่าวพูดคุยกันถึงการเตรียมตัวเตรียมงานให้กับเด็กๆยังไงบ้าง มีทั้งการประกวดวาดภาพการแต่งกายแล้วก็การแสดงต่างๆอีกมากมายเลย โอ๊ย จะบอกว่าเสียดาย มาก เพราะว่าในเวอร์ชันเต็มๆเนี่ยไม่ได้ถ่ายทำไว้ให้ชมกันอีกมากเลยนะคะ ยังไงก็ใครอยากชมภาพบรรยากาศงานเพิ่มเติม นอกเหนือจากที่นำมาให้ชมกันแล้วก็เข้าไปติดตามชมย้อนหลังกันได้ตามหน้าเพจของชมรมสตรีไทยกันได้เลยค่ะ มาถึงเวลาพักทานอาหารกลางวันนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารไทยที่จัดเตรียมให้ลิ้มลองกันค่ะ จะบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะ ทานไปหลายจานเหมือนกันค่ะ ส่วนหน้างานโซนเวทีนะคะ ก็ไม่ปล่อยให้เงียบเหงา ต้องขอขอบพระคุณหมอลำซิ่งคุณทรายสมปองจากอุดรธานีบ้านเฮา อ่า มาร้องมาเต้นให้พวกเราได้ฟังนะคะ ได้ร่วมสนุกกันระหว่างที่รับประทานอาหารกันด้วย ส่วนตรงนี้นะคะก็คือกิจกรรมที่ว่าใครอยากจะจัดทำกระทง อยากจะทำ อ่า งานฝีมือนะคะ ก็มีอยู่โซนข้างเวที ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งกิจกรรมบ้างก็ทานอาหารไปก็โอ้ยสนุกสนานอบอุ่นมากๆค่ะ ภาพงานโดยรวมนะคะ คิดว่าต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือผู้เข้าร่วมงานของเราเนี่ยแหละ อุ๊ย ต่างคนต่างแบบ อื้อฮือ ให้ใจกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยกันเต็มๆ แต่งตัวกันแบบจัดเต็มมากๆ สวยงามค่ะ
ทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อันนี้ก็คณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราค่ะกำลังให้คะแนนการประกวดกระทงนะคะ มีประเภทสวยงาม ประเภทสร้างสรรค์ เออ แปลกใหม่แปลกตานะคะ
ในการทำนานไหมคะ
ทำประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ คือชอบสีของแครอทค่ะ
Oh, elle ce gratton. Selon vous, il faut combien de temps pour, euh, pour le finir?
อนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
Combien de temps selon vous?
ส้มตำแครอทใช่คนเดียวกันไหม
ไม่ใช่ค่ะ
กระทงทำจาก
เต้นได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ อ่ะยังมีเสียงอยู่หรือเปล่าพี่น้องทางอุดรธานี
ท้ายสุดและสุดท้ายแล้วนะคะ บอกตรงๆเลยว่าต้องขออภัยด้วยถ้าตกหล่นใครไปนะ จะบอกว่ามันไม่ง่ายนะคะ ในงานที่ต้องทำหน้าที่พิธีกรด้วย เราก็ไม่สามารถที่จะมาถือกล้องไปเก็บภาพได้ทุกมุมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่เราอยากได้ไงคะ แหมถ่ายเอง พากย์เอง ตัดต่อเอง ก็ประกาศรับสมัครตากล้องไปด้วยในตัวเลยดีไหมคะเนี่ย <laughs> ขอขอบคุณชาวไทยชาวฝรั่งเศสนะคะ ผู้ที่มาร่วมงานทุกๆท่าน แล้วก็ขอขอบคุณค่ะ คุณศักดิ์ค่ะ ฝ่ายดูแลเครื่องเสียงในวันงานนะคะ ควบคุมเสียงจากทีมงานหมอลำซิ่งของเรายกมาแบบเต็มมาก แล้วก็มีกิจกรรมอะไรดีๆสำหรับชาวไทยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศสอีกในครั้งหน้า ก็จะไม่ลืมที่จะเก็บภาพมาให้ได้ชมกัน ณ โอกาสนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีและเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสอง